ลูกหลานบ้านเฮาอยู่ไสแน่มาเด้อ นะครับตอนนี้ ผู้ใหญ่ใจดี หลายท่านหลายครอบครัว ได้นำทั้งอาหารทั้งขนม
อ๋ออันไหนแม่เสีย
นะครับมาแจกกับลูกๆหลานๆนี่ทั้งเสื้อผ้าเด็ก นะครับอาหารหลายเมนูครับมีต้มเส้น
ไม่ไม่
ต้มเส้นจาก ทีมงานแล้วน้ำรถแห่มาเลย แล้วก็มีผัดไทย มี ราดหน้าเตะที่อย่างนี้
อันนี้สุกี้อันนี้สุกี้แจกเลยแจกได้แล้วเป็นชุดเป็นชุด
แล้วก็มีซุกี้ ซุกี้ของทาง
อันนี้ของเฮียตีเล็ก
ตีเล็ก เพื่อนตีเล็กตีโมโหเนาะ
อันนี้เขาตัด
เออน้ำพุน้ำพุ ตีเล็ก ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของ คุณพ่อสารวัตรเกษียณนำตีกับคุณแม่กับเมื่อคืน คุณแม่ คุณแม่ประภาวดีนะครับเมื่อนี้เพิ่นได้เฮ็ด ซุกี้ มาแจกครับน้องๆนะครับ เออ หลายร้อยถุงเนี่ย ก็ไม่น้อย เอาตอนนี้ให้เจ้าภาพผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแจกขนมซะก่อน เดี๋ยวพอแจกขนมเสร็จแล้วก็จะให้ลูกๆเรียกมาเดินมาเอาอาหารมานี่
อยู่ไหน
กับมีหลายอย่างมานี่ เอามามามา ลูกหลานบ้านเฮาอยู่ไสเนี่ย
แจกขนมแล้ว
มาทั้งนี้บ่เบิดเนี่ยอาหารหลายหลาย แนวกินหลายแห้งมานี่
มากับน้องเสือ
หลายเจ้าภาพหลายเมนู
สองหา
เออเพิ่งเด็กใหญ่เด็กน้อยนั่นละมาโลด ลูกหลานเยาวชน ไปใส่หน้าไปโรงเรียนคือหลายก็เราก็เดียววันนี้เงินมาเอาของแจกมันคือว่ามีผู้มาเอา นั่นมีหอดเงินเดี๋ยวว่าเป็นว่าเป็นมีแต่ขนมเงินกันนี่ เห็นว่านั่นล้าน
แจกสุกี้ไปนี่ แจกไปแจกแม่
ล้านยังก็ตัว ฮะ ไม่ที่ที่ ไม่ที่ที่ ออกของคุณ ตัวครับ ภรรยาคนนี้ล่ะเนาะ ลูกชายของคุณพ่อพอสันคุณแม่วิภาพรนราพรนี่ล่ะ นะครับเป็นที่นั่ง นั่น มาแจกให้ครับ ลูกๆเด็กๆเข้า นะครับที่จำนวนสองพันบาทหมดเลย หาตอนนี้เพิ่นกำลังนั่งแจกอยู่ เก็บไว้ดีๆลูกหลานได้รับเราก็เก็บไว้ดีๆเออวันเดียวเด้อวันเดียววันเดียวทุกคนทุกคนจะสีนั่งซื่อๆต้องให้มีมารยาทเด้ เมื่อนี้เฮา ที่ได้รู้จัก ลูกหลานเฮาวันเพ็ญ เมื่อนี้วันเด็กแห่งชาตินะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีหลากหลาย นำสิ่งของมามาเร็วๆโอ้ยลงมาลงมาคนผุดจะนั่งต่อกันนะคนเด้อคนน่ะเพิ่นกำลังแจกขนมนมเนยอยู่ผุดขนมขนม
แจกขนมอยู่
เอาทั้งเงินทั้งหยังไปไป น้อยๆก็อุ้มไปง่ายๆก็จูงไป กูเราไปต้อนทั้งคนเอา เอาเก้าอี้เข้าไปเลี้ยงอีกเอาเก้าอี้เข้าไปเลี้ยงอีก เอาเก้าอี้ไปเลี้ยงตอนท้ายอีกพ่อพ่อกันนั่ง เอาผู้มาหลังกันนี่ผู้มาหลังกันนี่เด้อ เอาผู้มาก่อน ได้ไปหลายแล้วครับพี่ผู้มาหลังเบิ้งผู้มาหลังเด้อผู้มาหลังคนทั้งหลังคนละพ่ท่านได้ เอาผู้แจกกับเบิ้งผู้แจกกับเบิ้งผู้ทั้งหลังมาใหม่พ่ท่านได้กับหลาย เออ เอาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกท่านทุกครอบครัวที่ได้นำสิ่งของมาแจกให้กับลูกหลาน เนื่องในวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมหลากหลายเนี่ยพอเวลาได้รับขนมเราถึงเมื่อเลยเพราะท่านแห่งเมื่อจะมีกิจกรรมหลากหลาย นะครับอาหาร แจกกันหลาย อร่อยจังหน่อยตอนนี้ผู้ใหญ่ใจดีพระเจ้าพระนครด้วยครับ พระศรีเสือมาแจกให้เขารับเด้ ตอนนี้พระกำลังเดินทางมาอยู่ เออ
เสือแจกเลย
เสือแจกเราสิ
แจกจะว่าเบิดหรอ
อ่า ผู้ใหญ่ใจดีเข้าทางไหนเองนี่ขนมข้าวต้มนี่ของรางวัลมาให้ลูกให้หลานไปเชิญได้เลยครับตอนนี้ก็ยังทันอยู่เด้ ยังทันอยู่ ลูกหลานเรากำลัง หลั่งไหลมา เยาวชนรุ่นนี้เดียวนะ